<laughs> เด็กส่งข้าว โอ้มีน้ำมาพร้อมเลยอะ
โอ้ยไม่มีเบรกเห็นเบรก ลงเข้าไปในปักกันไง
หอบเลยขี่จักรยานแค่นี้เนาะ
จักรยานไหนมอไซค์ โอ้ย
หายใจดัง
หอบไป เหมือนจะอายุน้อย ผ่อนคลายสักเยอะ
รู้ราคาแล้วไงพี่
ขาวเขาแดงอ่ะ
อ๋อปิกอัพ 7,400 เหรอวะเนี่ยโอ้โห
ขาวเขาแดงเขาแห้งเลย
7,400แล้วก็สมควรขึ้นนะ สมควรสัก 8,000 บวกด้วยซ้ำเนาะปุ๋ยอย่างเงี้ยเนาะ
มัน
ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้ จริงๆจะคิวเขาเกี่ยวพรุ่งนี้แหละแต่ไปมาจะเกี่ยววันนี้นะครับก็เลย รีบกลับมาฮะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ20 ไร่เดี๋ยวพี่พงษ์เข้ามาช่วยนะฮะพี่พงษ์ออกไปเก็บงานเลยผมต้องเอานี่ แม่แกเทเลอร์ คันเก่าไป ก็โอเคครับยังไงเจอหน้างานนะครับวันนี้ โอเคครับถึงนาแล้ว MG ไปข้าว MG นะฮะนี่น้ำทั้งพื้น เละแน่งานนี้ โอเคครับเดี๋ยวเก็บ
ไอ้หนุ่มแห้งอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ ตลกมาแล้วนะ
เดี๋ยวคุยให้นะ
โอ้ตะลือไปด้วยนี่วันนี้ พี่โอลงได้รอบเดียวฮะ มาแล้ว
ไอ้ตัวที่แบ่งตัวท้ายตรงไอ้ตัวว่าตัวไหนตัวไหน ไอ้ที่แกบอกแบ่งตัวท้ายสุพรรณนะ
โอเคครับให้พี่พงษ์ลง
ไอ้ตัวพี่เพชรนะ ไอ้มันได้ตัวมาตัวตัวไม่เจอว่าด้วย
ติดผักบุ้งมาด้วยนะฮะ ขออภัยในความเจ็บคอครับ ไม่ค่อยจะดีนะเสียงผมจะเปลี่ยนนะสังเกตดูได้ เป็นเมื่อคืนนะดิเนี่ยอากาศ
อ๋อ
ฝนตกครับโดนฝน
ต้นหมายเข้ามาขอแบ่งตัวขาย500
จะไปเกี่ยวข้าวมาวันนั้นน่ะโดนฝนฮะแล้วก็ป่วยมาเลย เจ็บคอ
รอท้ายต้องเขียนเลย
โอเคครับเดี๋ยวพี่พงษ์ลงก่อน แบ่งใน20 ไร่นะครับเป็นข้าว MG ครับผมเดี๋ยวมาดูจะได้สักกี่ตันนะฮะสำหรับข้าว MG ในฤดูกาลนี้นะครับผม มีว่าข้าวไปแป๊ะไม่เกี่ยวมา
ไปอ่ะ ไป
เละทั้งพื้น อ้าว อ๋อแอบไปโก้ง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้การคณากันไปก่อนนะครับ ข้าวตั้งๆสบายๆเป็นข้าวนายโยเนี่ยครับผม เขาคิดเป็นถาดเนาะ โยเนี่ยคิดเป็นถาดเนาะ คิดเป็นถาด ไม่ได้คิดเป็นไร่ อยากได้หนาก็เพิ่มเงินนะ แต่อย่างน้อยก็ไร่ละพัน ข้าวค่อนข้างที่จะไหลดีนะฮะ ตอนนี้น้ำ ไฟเยอะมากครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้าวละ พอได้ครับ น้ำหนักพอไปพอมาฮะ ก็ตอนนี้พี่พงษ์โผล่แล้วนะฮะโอก็โผล่แล้ว โอการคณาครับพี่พงษ์โซโล่ใต้งานอย่างเดียวครับ ไว นี่ครับ แล้วก็6 ล้ออยู่ตรงนี้ครับเราเกี่ยวมาหา6 ล้อแล้วก็เดี๋ยวเราเทใส่2 อุ้ม สี่เกียร์เนียนๆนะฮะ โอเคครับอุ้มแรกนะฮะ ถือว่าทั้งหมด2 อุ้มเดี๋ยวพี่พงษ์มาเทใส่เราเนี่ย โอเค ข้าวก็โอเคสวยอยู่ โอ้ แป๊บนึง แต่พานหลุด หลุดไปแล้ว เด้งหลุดเดี๋ยวใส่สายพานก่อน โอ้ไปแจลงมา21 17
ถึง21
อ่ะโอเคครับใส่สายพานเสร็จแล้ว นี่ครับ ใส่โดนกิ่งไม้ ที่ว่ากิ่งไม้เหน็บอยู่อะไรอยู่แหละ เทียบพอครับบิดล่องหลุด อ่ะโอเคครับ2 อุ้มนะฮะ20 ไร่แล้ว2 อุ้มแล้วนะครับผม ก็โอเคครับเทเสร็จแล้วนะฮะพี่พงษ์ลุยต่อ ไปครับพี่พงษ์โผล่แล้วอุ้มที่3 20 ไร่น่าจะหมดภายใน2 เที่ยวครับรถจุ10 กว่าเกียน11 เกียนได้อยู่มั้งคันนี้ ฮะ โอ้ก็จะโผล่แล้วพอดีเลยฮะเนี่ยเต็มพอดี กระทงนี้นะครับ มาเลยครับพี่พงษ์มาเทแล้ว เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน โอ้โผล่แล้วนะฮะอุ้มที่4คลิปนี้ขออยู่ในร่มหน่อยนะครับ ออกแดดไม่ไหวจริงๆครับยอม เดี๋ยวไข้กลับ โอเคครับ4 อุ้มกว่าๆฮะเอาไป ก็คือเอาตรงนั้นนะไปหมดเลย แล้วลือเกี่ยวเติมนะฮะ เดี๋ยวรอฟังราคาครับ น้ำขังถนนเลยนะฮะฝนตก เอายังไงกันเอา <laughs> โลกกันคณะนู้นครับเดี๋ยวเต็มแล้วต้องจอดรอเลยฮะ ไม่รู้ไปขายไหนถ้าไปขายไปบูนก็คงต้องรอเลยครับ ไกลหน่อย นี่ครับลักษณะของรวงเป็นอย่างนี้ อันนี้พอได้ครับข้าว น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 อุ้มครับ ซีกเนี้ยนะ เนี่ยครับ ไหลพอได้เลยล่ะ ไฟเพียบเลยครับ เละดีจังเลยครับ แก่แล้วเกือบโผล่แล้วนะฮะ ตูดน้อยไปเลย อันนี้น่าจะหมดพอดีพอดีอาจจะเหลือนิดหน่อยอันน้อยเนี่ยอาจจะโผล่เยอะก่อนหรือไม่ก็อาจจะแบบ แต่เหลือหลายรอยนะ น่าจะไม่หมดครับอันนี้ เต็มแล้วฮะโน่นตะลือโผล่ครับตรงๆ เมื่อกี้เอาไปก็ประมาณ9เกียนน่าจะได้9เกียนขึ้น อันนี้ก็หมดพอดีที่แรกคิดว่าจะไม่หมด ก็โอเคครับเดี๋ยวจอดรอก่อนนะฮะเต็มละ2อุ้มแปะๆเลยครับดิ ตรงแนวตรงแนวเลย <laughs> เด็กส่งข้าว โอ้มีน้ำมาพร้อมเลยอะ
โอ้ยไม่มีเบรกเห็นเบรก ลงเข้าไปในปักกันไง
หอบเลยขี่จักรยานแค่นี้เนาะ
จักรยานไหนมอไซค์ โอ้ย
หายใจดัง
หอบไป เหมือนจะอายุน้อย ผ่อนคลายสักเยอะ เวลา
เหมือนกันหมด
หมูกรอบ ปลาหมึกทอด
โอ้ถ้ากินหมูกรอบมันหมูแพงอะโอ้
ปลาหมึกทอด
เดี๋ยวรอรถกัน รู้ราคาแล้วไงพี่
ขาวแดงอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อปิกอัพ 7,400 เหรอวันนี้โอ้โห
ขาวเขาแดงเขาแห้งเลย
7,400แล้วก็สมควรขึ้นนะ สมควรสัก 8,000 บวกด้วยซ้ำเนาะปุ๋ยอย่างเงี้ยเนาะ
มัน ยาก
แย่
เพราะรัฐบาล มันไม่ลงมาตรงไหนที่มันจุดเป็นจุด พอค้าติดเองอะ มันยาก
เสียงหกล้อมาแล้วมั้งนะโอ้
มันไม่มีใครควบคุมไง
ปล่อยลอยเลย
ปุ๋ยยาก็ไม่มีใครควบคุม
ปุ๋ยลูกเท่าไหร่ 1,400 หรือ 1,500 เลยนะ
ตก 1,500 แล้วมั้ง
<laughs> ข้าวราคาแค่เนี้ย 6,700 7,400 น้ำมัน 6,000
ไม่กว่าไปแล้วเหรอ
6,300หมด
6,300 แล้ว
เมื่อนั้นสั่งมา
โอ้โห
จะบอกไม่กว่าแล้วเลย
ไม่ไหว
บอกแล้ววางเกี่ยวผมก็ เราจากไปกลับเป็นเช้ากว่าจะ
ครับมาแล้ว หนุ่มรู้ราคายังเขาโทรมาบอกว่า
ยังไม่รู้แต่ไอ้นู้นอ่ะ74 73 80 80ไอ้ของ
โอเค มาแล้วครับ เดี๋ยวรอฟัง โอเคครับ เทข้าวนะฮะ โอ้ ได้ราคาอะไรนะ
6,980
7,000 6,980ก็คือ 7,000 MG ราคา จะตกนะฮะ เหมือนกำรวมก็จะไม่ค่อยได้น้ำหนักก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 6,980ก็ 7,000 เจ้านั้น 7,400 อ่ะลากที่ลากไปอัพลากไปนะครับ โอเค ได้ไป9เกียร์แล้วนะไปถ่าย9เกียร์หน่อยๆ
นะ
10 11
พอจะได้แล้ว
2 13 14 15ประมาณ15เกียร์ โอ้ พี่พงษ์เทหมดปะโอหมดเนาะ โผล่เลยอะ9 10 11 2 13 4 15 16เกียน ได้16เลย เพราะเรานับแค่2นะครับไม่ได้รวมเศษที่ว่าอัดเต็มๆไว้เรานับอุ้มละ2เกียนพอ16 6เกียนขึ้น ดูฝุ่นนะ อู้เหลือเยอะครับนลือโผล่แล้วอ่ะ พี่พงษ์ต้องเทก่อนนะแล้วนลือไม่หมดโอ้17เกียนเนียนๆเลย แบบกิ๊บๆเลย มาถือว่าโอเคเลยแหละ ครับ คงโผล่แล้วคงต้องเทแล้วล่ะ ว่า หรือถ้าได้น้ำหนักช่วยนะ จะดีก็นี่อีกนะฮะ แต่ที่เอาเหอะถือว่าโอเคแล้วได้ขนาดนี้ โอ้พอเมื่อกี้แหละถ้าเกิดตะมุตะมะไปได้เที่ยวนี้ไปได้9เกียนนะ เอาเรื่องเลยนะ แต่ลุงรัฐเขาบอก พอๆกันเนี่ยดูแล้วอ่ะแต่เที่ยวดูแล้วจะขาดแต่มัน8เกียนขึ้นอยู่แล้วครับ ถ้าได้9เกียนนี่ก็18เกวียน แต่17ตายล่ามครับ ดีใจกระชอกนาด้วยนะฮะ นุ่น ตะลือโผล่เยอะนั่นน่ะ โอเคครับ ข้าวก็ดูสวยนะ นะครับไปพงหมดแล้ว แล้วลือไม่หมดฮะ บานปลายครับ นี่ครับตอนนี้ถึงก็ต้องจอดเกียร์ไม่หมด พอเที่ยวเกียร์น่าจะได้9เกียร์อีกอะเที่ยวเนี้ย แต่ที่ว่า18เกียร์ได้สบายๆครับ เพราะว่าเหลือเศษที่ว่านั่นลือเกี่ยวเติมอะ นั่นแหละพอกันเลยเนี่ย9เกียร์ เที่ยวละ9เกียร์18เกวียน มาแล้วครับอุ้มเต็มๆฮะ อุ้มนี้ จอดกลางท่อมาเลยไหมล่ะลูกพี่เรา ดูไหลเนี่ยนะโอ้โหปักปักปักเลย โอเคครับจะหมดแล้วนะฮะ ปิดจ็อบนะครับวันนี้ ข้าวสะอาดมากเลยนะที่เกี่ยวมาดูครับ วิบเลย เราไปพงเห็นข้าวเลยครับเรือนเกวียนเลยแหละฮะในรถน่ะมองเห็นเลยอะตีไปเลยถ้าน้ำหนักไม่ดีก็ตีไป80ถังพอ แต่ก็พอๆกับที่เอาที่ไปขายที่ได้9เกียร์18เกวียนได้แน่ๆครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม18ตันแน่นอนนะฮะ ถือพอได้อยู่ ไปครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะดีแต่ก็อยากจะทำ <laughs> งานไม่ค่อยมีแล้วด้วยไงทีนี้ไปแล้วครับเพื่อนยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ โอเคครับ